จิตคิดเนี่ยเกิดทั้งวัน จิตคิดเรารู้คิดเรารู้ไป ต้องทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะ เป็นที่อยู่ของจิตจิตมาจับอยู่เนี่ย จิตจับอยู่กับพุทโธนี่สมมตินี่เป็นพุทโธเป็นลมหายใจจิตจับไว้ จับไว้สบายอย่าจับอย่างนี้นะ อย่างนี้มากไปแค่แตะแตะ แต่แต่เพื่ออะไรเพื่อจะได้เผลอง่าย ถ้าจับไว้เนี่ยไม่เผลอแล้วนี่คือเพ่ง ไม่ได้ปัญญาอะไรขึ้นมาหรอกไม่ได้เรื่อง อึดอัดเปล่าๆได้แต่ความทุกข์ แค่แตะแตะนะแล้วพอจิตมันไหลไปที่อื่นทุบ เราก็จะรู้ทันว่ามันไหลเพราะมันทิ้งอารมณ์เดิมไปแล้วทิ้ง เรามีอารมณ์มีพุทโธมีลมหายใจนะเพื่อเป็นเครื่องสังเกตเวลาจิตมันหนีไปจะได้รู้เร็วเท่านี้เองเหตุผล นะ เพราะฉะนั้นเราไปทำกรรมฐานอย่างหนึ่งนะถ้าจิตเคลื่อนเรารู้เคลื่อนเรารู้ไปเรื่อยๆ เราจะได้จิตผู้รู้ขึ้นมาโดยอัตโนมัติ จิตผู้รู้ห้ามสร้างขึ้นมา ให้มันเกิดเองเมื่อมีสติรู้ทันจิตที่ไหลไปจิตที่หลงไปส่วนใหญ่หลงไปคิด แล้วตัวรู้จะเกิดเอง ถ้าจงใจจะทำตัวรู้ขึ้นมาเป็นตัวรู้จอมปลอม